คุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินชื่อ L'Occitane มาแล้วแน่นอนค่ะ เพราะว่าชื่อนี้นะคะเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั่วโลกค่ะ แล้ววันนี้รายการ Living at Home จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักให้ลึกซึ้งมากกว่าเดิม พร้อมกับสัมผัสกับความหอมละมุนละไมของดอกไม้นานาชนิด และไปพูดคุยกับ General Manager ค่ะ ที่ L'Occitane ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครบเครื่องเรื่องบ้าน สนับสนุนโดยคอนวูดนวัตกรรมเพื่อโลกสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้อยธันวลัยพินิจค่ะ จากรายการ Living at Home นะคะ
ค่ะ
เดินเข้ามาในร้านได้กลิ่นหอมอบอวลของดอกไม้นานาพันธุ์เลยทีเดียว อยากจะ ให้คุณนิตยาค่ะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกี่ยวกับ Storytelling 10 เรื่องสั้น ที่ก้อยได้ชมในเว็บไซต์ค่ะ มันมีความสวยงามมาก อยากจะให้เล่าถึงความเป็นมาให้ฟังหน่อยค่ะว่าไปมียังไงบ้างคะ
อือฮึ ค่ะยินดีเลยค่ะก่อนอื่นต้องบอกว่าร้าน L'Occitane en Provence เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะคะคือ founder ของเราคือมิสเตอร์โอลิวิเยโบซองนะคะเป็นถิ่นกำเนิดของแกแล้วแกก็มองดูว่า
ค่ะ
ในพรอวองเนี่ยมันมีพืชพันธุ์ธรรมชาติมากมายทำไมเราไม่
อืม
รังสรรค์สิ่งดีๆให้กับลูกค้านี่คือแรงบันดาลใจทำให้เกิดแบรนด์ L'Occitane ขึ้นมานะคะส่วนในเรื่องของ True Story เนี่ยวันนี้พี่ก็อยากจะแนะนำสัก 4-5 รายการนะคะที่เป็นเรื่องของ True Story แล้วก็เป็น Product ของ L'Occitane ในปัจจุบันนะคะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็น ดอกลาเวนเดอร์นะคะเป็นสายพันธุ์จากพรอวองที่เกิดจากสิ่งธรรมชาตินะคะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจาก True Story ก็คือว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยให้สิทธิบัตรของเราเรียกว่า AOC นะคะก็คือ Apparent Origin Control นะคะหมายถึงว่าสายพันธุ์ตัวนี้เป็นสายพันธุ์จากธรรมชาติของโพรวอง
ค่ะ อืม
แล้วสายพันธุ์ตัวนี้เนี่ยได้มาจากอะไรเนี่ยก็คือมันมีข้อกำหนดอยู่ 4 ข้อหลักๆนะคะก็คือว่าจะต้องปลูกสูงกว่าน้ำทะเลเนี่ย800 ถึง 1,200 กิโลเมตรนะคะจากน้ำทะเล
โอ้โฮ
อันที่2เนี่ยจะต้องไม่ใช้สารเคมีในการไม่ใส่ปุ๋ยที่เป็นสารเคมีในการปลูกนะคะ ค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะของลาเวนเดอร์ของเราก็คือว่าการปลูกของเราเนี่ยเราจะ คัดออกมาแค่ 25 กิโลกรัมต่อพื้นที่
ค่ะ
10,000 ตารางเมตร ซึ่งถ้าเกิดได้มากกว่า 25 กิโลกรัมนี่เราจะคัดทิ้งเลยนะคะ อันนี้คือจุดเด่นอันนึงที่ทางฝรั่งเศสเนี่ยมอบวุฒิบัตรของ AOC ให้กับเรานะคะ แล้ว AOC เนี่ย ในแต่ละปีนี่เราต้องต่อ เราไม่ใช่ว่าได้ครั้งหนึ่งเราจะใช้ได้ตลอดไป ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเราก็ต้องส่ง คุณสมบัติทั้ง 4 อย่างเนี่ยให้ทางกับทางรัฐบาลฝรั่งเศสทุกครั้งนะคะ
ก็คือปีต่อปีเหรอคะ
ค่ะ ปีต่อปีค่ะ
โอ้โฮ
ซึ่งถ้าในแต่ละปีเนี่ยมีข้อใดที่หลุดไปจากใน 4 ข้อนี้ก็คือเราจะไม่ได้สิทธิบัตรอันนั้นเลยนะคะอันนี้คือข้อจำกัดของรัฐบาลฝรั่งเศสค่ะ
อืมเรียกว่า
ซึ่งอันนี้เป็นความภูมิใจของ L'Occitane มาก
ใช่ค่ะเพราะว่ายากพอสมควรที่จะ
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรจะคงอยู่ในคุณภาพแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะตัวต่อไปที่อยากจะนำเสนอนะคะก็คือในส่วนของผลิตภัณฑ์อัลมอนด์นะคะ
ค่ะ
อันนี้แรงบันดาลใจเกิดมาจากที่ว่าผลิตภัณฑ์อัลมอนด์เนี่ยกำลังจะสูญไปจากฝรั่งเศสก็คือทาง
อืม
L'Occitane เลยมีความคิดว่าน่าจะ ทำยังไงให้รักษาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ต้นไม้สิ่งนี้ไว้ก็เลยเริ่มทำการปลูกอัลมอนด์นะคะหลังจากนั้นก็เลยกลายมานำเป็นผลิตภัณฑ์ของอัลมอนด์ตัวนี้ซึ่งมีส่วนผสมของโปรตีนซึ่งทำให้เกิดความชุ่มชื้นกับผิวหนังนะคะเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์อัลมอนด์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดของ
ค่ะ
L'Occitane นะคะ
โอ้โฮ
ตัวถัดไปนะคะที่อยากจะแนะนำถึงเรื่องของ True Story ของ L'Occitane นะคะก็คือผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Immortelle นะคะ ที่มาที่ไปก็คือ ดอกไม้อันนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะเด็ดมาจากต้น
อืม
เวลาผ่านไป10ปีมันก็ยังเป็นสีสันแล้วก็คงคุณภาพคงรูปแบบเนี่ยอย่างนี้ตลอดไปซึ่งเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มาก
นี่คือดอกไม้จริงๆเลยหรือเปล่าคะ
ดอกไม้จริงเลยค่ะจับอัน
นี่ขอจับเลยได้ไหม
นี้เราเด็ดมาจากต้นนะคะลองจับได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอามา
คือเขาก็จะอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือ10ปีผ่านไปสีก็ยังเป็นแบบนี้ความสวยงามในเรื่องของสีสันแล้วก็รูปทรงเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะจากแรงบันดาลใจอันนี้เราก็เลยทางมิสเตอร์โอลิเวียโบซองก็เลยมองว่า
ค่ะ
ตัว Immortelle เนี่ยเป็นตัวที่ anti aging ในเมื่อตัวเขาเองเนี่ยมีตัว สามารถ keep ตัวเขาเองได้ long life ได้มีอายุที่ยืนนานก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนำมาผลิตภัณฑ์ผลิตเป็น Product ชื่อ Immortelle นะคะในตัวเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อต้าน aging ต่อต้านริ้ววัยก่อนอายุนะคะ
เหมาะสำหรับสาวๆ
ใช่
ใช่ไหมคะที่ค่อนข้างจะกังวลเรื่องริ้วรอยด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่นะคะ
อืม
อันนี้น่ามหัศจรรย์มากนะคะ
น่าสนใจจริงๆเลยก็ยังจะอยู่อย่างนี้เหมือนสตาร์ฟไว้
ค่ะ ใช่คุณก้อยสามารถเก็บไปไว้ที่ห้องนอนหนึ่งชุดได้ก็อีก10ปีผ่านไปมันก็ยังคงความเหลืองความสดแบบนี้ไว้อาจจะไม่สดแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ คงรูปของมันอยู่ตลอดไปค่ะนะคะนอกจากนั้นนะคะเรายังได้รางวัลจาก Clio นะคะเป็น Best Anti Aging Serum ประจำปีนี้ด้วยนะคะ
โอ้โห
มี ผลิตภัณฑ์นี้แบ่งเป็น3กลุ่มมีทั้งตัว Brightening ซึ่งทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Immortelle ปกติแล้วก็ขั้น Advanced สำหรับผู้ที่มีผิวแห้งสำหรับเพื่อให้ความชุ่มชื้นสำหรับคนสูงอายุขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
เรียกได้ว่าถ้าใครอยากจะเป็นสาว2,000 ปีต้องเดินเข้ามาดูที่นี่ก่อน
ใช่มุมนี้เลยค่ะนะคะ
ใช่
นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นธรรม ชาติเป็น
ค่ะ
True Story แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา ทาง Foundation ทาง Founder ทุกคนเนี่ยภูมิใจที่จะนำเสนอนะคะก็คือว่าเราทางฝรั่งเศสทาง L'Occitane ที่โพรวองเนี่ยเราตั้งสมาคมเรียกว่าทุกสัมผัสจากโพรวองซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่จำเป็นที่คนสายตาดีอย่างพวกเราเนี่ยสามารถได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะคนตาบอด
อืม ค่ะ
เมื่อมาสัมผัส Product ของ L'Occitane อะไรที่พี่โชว์ให้ดูนะเราจะมีตัวอักษรเบลนี่นะคะตัวนูนตรงเนี้ย
อ๋อ
อย่าง น้องๆหรือคนผู้พิการทางสายตาเนี่ยเข้ามาในร้านเราบางทีได้กลิ่นแต่เขาไม่ทราบว่ากลิ่นนี้มันมาจากอะไรบ้างนะคะเขาสัมผัสตรงนี้เขาจะทราบเลยว่า Product ตัวนี้เนี่ยเป็น Ultra Rich Lotion จะทราบเลยว่ามันเป็นโลชั่นมันเป็นเจลอาบน้ำซึ่ง นะคะอันนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของทาง L'Occitane นะคะที่เราภูมิใจ ที่จะช่วยเหลือผู้พิการทางสายตานะคะแล้วในแต่ละปีนี้เนี่ยนะคะเราจะมีผลิต สบู่ Limited Edition นะคะ ให้คนสำหรับบริจาคให้คนกับคนตาบอดเรียกว่า
ค่ะ
Soap for Sight นะคะสบู่สำหรับสายตาแล้วกำไรในส่วนตรงนี้นะคะ 100% เนี่ยเรานำไปเป็นกองทุนสำหรับ ให้การศึกษากับ เป็นกองทุนให้กับแพทย์เพื่อรักษาผู้พิการทางสายตาแล้วก็ออกตรวจเยี่ยมรักษาผู้พิการทางสายตาทั่วโลกเลยค่ะอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราทำขึ้นมาทุกปี
ค่ะ อืม
นี่ค่ะน้องๆเขาก็มีความสามารถมากพิการทางสายตาแต่ความสามารถเขาไม่พิการเลยอย่างน้องคนนี้เล่นเพลงอิเล็กโทนเนี่ยนะคะไม่มีโน้ต
อืม
อันนี้ทึ่งมากแล้ว
คือเขาอาศัยจากการฟังเอาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เป็นคอรัสเนี่ยซึ่งวันนั้นเนี่ยลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาประทับใจมากแล้วนอกจากนั้นหลังจาก จบช่วงคริสต์มาสนะคะเราได้บริจาคเงินให้กับมูลนิธิ คนตาบอดแห่งประเทศไทยมูลค่า 200,000 บาทนะคะอันนี้กิจกรรมนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาทุกปีตั้งแต่เปิด
ค่ะ
L'Occitane มาเป็นเวลา10 ปีแล้วนะคะ
แล้วอย่างนี้มีโครงการจะสร้างฐานกลุ่มลูกค้ายังไงอะคะในการขยายฐาน
ค่ะตอนนี้นะคะเรามีแพลนที่ขยายฐานกลุ่มลูกค้าที่ เด็กขึ้นมานิดนึงจากอายุคือเดิมเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่อายุ30
ค่ะ
up เพราะว่าเนื่องจากเรื่องของราคาลูกค้าจะมีความรู้สึกว่าราคาค่อนข้างสูง
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยบางสินค้าบางรายการเราปรับลงนะคะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราเป็นบริษัทในเครือของบริษัทที่ฮ่องกงบริษัทลูกนะคะเขาก็อยากจะให้เรามีราคาซึ่งใกล้เคียงกับทางฮ่องกงเราก็มีการปรับราคาลงในบางรายการเช่น hand cream เนี่ยนะคะเราปรับลงมาถึง 20% ที่ผ่านมาค่ะ
อืม แล้วอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เข้าสู่หน้าร้อนแล้วมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนไหมคะที่จะแนะนำว่าสามารถใช้ในฤดูในหน้าร้อนนี้ได้
ค่ะก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์อัลมอนด์ที่เมื่อกี้แนะนำไปนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีโปรตีนของสารอัลมอนด์จะทำให้ผิวกระชับเรียบเนียน
ค่ะ
แล้วก็ในหน้าร้อนเนี่ยจะไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วนอกจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ในหลังกล่องเนี่ยยังเป็นข้อพิสูจน์ว่าลูกค้าใช้แล้วเนี่ยได้ผลเพราะอันนี้จากอย.ของฝรั่งเศสเนี่ยเขาได้ลองทดสอบกับลูกค้าจำนวน25 ท่านในเวลา 28 วันแล้วผลลัพธ์ออกมาเนี่ยค่อนข้างเป็นที่พึงพอใจของลูกค้าเราเลยกล้าที่จะโชว์ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่ลูกค้า
อืม ค่ะ
พึงพอใจตรงนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งในส่วนนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นอกจากในตัวผลิตภัณฑ์มีตัวอักษรเบรลบนกล่องเราก็มีด้วยนะคะ
ไหนคะขอสัมผัสได้ไหมเอ่ย
ก็ลองจับนี่ค่ะ นะคะ
อืมได้
ตรงนี้ซึ่งก็บ่งบอกว่า สัมผัสจากโพรวองเนี่ยได้ทั้งคนที่สายตาปกติแล้วก็ผู้พิการทางสายตาก็สามารถทดลองใช้และรู้จักผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
L'Occitane ได้ตลอดเวลาค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมจะสามารถพบกับ L'Occitane ได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะก็ L'Occitane นะคะมีทั้งสาขาในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะเรามี6บูติกลักษณะนี้เราเรียกว่าบูติกเป็น shop freestanding นะคะในกรุงเทพ มีที่เจลเอเวนิวแล้วก็ไลฟ์สาทรนะคะเมกะบางนาเซ็นทรัลพระราม 9เพนินซูล่านะคะแล้วก็เมเจอร์รัชโยธินนะคะส่วนใน Department Store นี่เรามีในกรุงเทพ 13 สาขา และก็ต่างจังหวัด 4 สาขาค่ะที่เชียงใหม่อุดรขอนแก่นแล้วก็พัทยาค่ะเชิญพบกับ L'Occitane ทั้ง 24 สาขาได้นะคะ
ค่ะท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณนิตยาค่ะช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะก็วันนี้หลังจากที่แนะนำTrue Story หลาย ๆ เรื่องไปแล้วนะคะก็คิดว่า ท่านผู้ชมรายการคงอยากจะเห็น True Story ของจริงนะคะก็เรียนเชิญให้มา visit ร้านเรานะคะมีทั้งบูติกที่เมื่อกี้แนะนำไปนะคะแล้วก็หรือ Department Store ก็จะได้สัมผัสกลิ่นไอของโพรวองอย่างแท้จริงนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะสัมผัสโพรวองจริง ๆ ที่ฝรั่งเศสนะคะ L'Occitane เนี่ยเราเป็นสปอนเซอร์นะคะสร้างบอลลูนยักษ์เพื่อให้ท่าน ที่อยาก visit โพรวองเนี่ยขึ้นไปในบอลลูนจะเป็นรูปของ L'Occitane แล้วก็จะเห็นทุ่งแคว้นของโพรวองทั้งหมดเลยค่ะค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณนิตยามากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลแล้วก็เล่าเรื่องราวที่สวยงามเกี่ยวกับ L'Occitane ให้พวกเราฟังขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่ถูกพิสูจน์แล้วนะคะว่าเรื่องเล่าของ L'Occitane เป็นเรื่องจริงและคุณผู้ชมสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ